คู่นี้เขาคบกันมานานกว่า สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ คุณผู้ชมกำลังพูดถึงนางเอกสาวมิ้นต์ชาลิดา แล้วก็แฟนหนุ่มอย่างภูผาเตชะณรงค์นะคะ ซึ่งแฟนๆก็ลุ้นกันเลยค่ะว่าคบกันนานขนาดนี้ข่าวดีเนี่ยใกล้หรือยังคะ รักกันมานานกว่า สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะสำหรับคู่ของมิ้นต์ชาลิดากับหนุ่มภูผาเตชะณรงค์ค่ะ ที่เดือนนี้ก็ครบรอบที่ศึกษาดูใจกันมา แต่ถึงเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนความหวานก็ยังคงทนค่ะ ขนาดวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาฝ่ายชายก็ได้ลงภาพคู่สมัยที่คบกันแรกๆผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับข้อความว่าเลือกคนไม่ผิดจริงๆ ล่าสุดทั้งคู่ควงคู่กันออกงานนะคะ แถมก็ยังโชว์ความหวานกลางงานอีเวนต์ก็เลยต้องดึงตัวมาถามเรื่องข่าวดีหน่อยค่ะ ว่าใกล้หรือยังเร็วๆนี้เลยไหมซึ่งทั้งคู่ก็บอกว่างานแต่งเนี่ยยังไม่คิดนะคะเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีความสุขแล้วไปฟังเสียงทั้งคู่กันหน่อยค่ะ
ครบรอบสิบเอ็ดปีไงก็เลยลงทีเดียวเลย
อ่า
เดือนนี้เหมือนกัน
เดือนนี้ครับ
ค่ะ ไม่ได้ขออะไรเลยอ่ะ ยังไม่ได้ขอเลยอ่ะ
ยังไม่มีเลยยังไม่มีแต่ก็อยู่กันแบบนี้เรื่อยๆอยู่กันแบบไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็มีความสุข
รอได้ โอ้
เอออุ้ยทำไมเสียงมันมันเหิน
รอได้
เสียงมันเหินเสียงมันเหินนะเธอ
ก็ตื่นเต้นทุกครั้ง